สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงพนมเปญแนะคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาเดินทางออกจากประเทศโดยเร็วที่สุดมีแนวโน้มยืดเยื้อและขยายวงกว้างในวันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานเอกอัครราชทูตได้ติดตามสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างใกล้ชิดและขอเรียนว่าขณะนี้สถานการณ์ได้ยกระดับความรุนแรงอย่างต่อเนื่องโดยเกิดการปะทะกันที่บริเวณแนวชายแดนในหลายพื้นที่ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะยืดเยื้อและขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นสถานเอกอัครราชทูตจึงขอแนะนำคนไทยที่พำนักหรือพำนักชั่วคราวในประเทศกัมพูชาและไม่มีความจำเป็นเดินทางออกจากประเทศโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะสามารถดำเนินการได้อย่างปลอดภัยและขอความร่วมมือให้คนไทยที่ไม่มีความจำเป็นอย่างยิ่งงดการเดินทางมายังกัมพูชาในช่วงนี้จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและในส่วนของกรณีฉุกเฉินหรือถ้าหากมีความต้องการให้ความช่วยเหลือสามารถติดต่อหน่วยงานของไทยได้ที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญค่ะ